สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีกันสุขสุขคนพี่น้องทักทาย FC ของยายบุญสู่ผู้สุคนทั่วโลกทุกประเทศสุมุมสุแก นะคะพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เช้าของวันจันทร์นะคะที่ 21บอกมื้อนี้วันที่ 21บอกพี่น้อง หนาวมากทักทายกันช่วงเช้ารายงานสภาพอากาศพี่น้องเอ้ย วันนี้วันที่ 21 เนาะวันจันทร์ที่ 21 สภาพอากาศเป็นยังไงหนาวพี่น้องเมื่อคืนฝนตกแห้งแห้ง ยายบนยังบ่ทันได้ออกตรวจตาบริเวณรอบบ้านเลยนะคะมื้อเช้านี้ยังบ่ได้ออกไป นอกบ้านเลยตื่นขึ้นมาเบิ่งยายบนใส่เสื้อทับเสื้อนอน ฝนตกแล้วไฟดับพี่น้อง ดีแต่ว่าแบบลมมีแต่ไม่แรงมากลมมีแต่ลมบ่แห้ง บ่แห้งปานใดแต่ว่าฝนแห้ง ไฟดับพี่น้อง ไฟดับ วันนี้ก็ฝนก็ตกหยุดตกหยุดเนาะ พ่อใหญ่โทรมาคุยกันบ่เห็นหน้า ยายบ่เห็นยายบ่ละมันมืดก็เปิดได้แค่แสงอันโทรศัพท์ ก็เลยคุยกันได้สักพักก็ say goodnight กันแล้วก็ วางสาย ยายบ่ก็นอนฟังเสียงฝนนอนฟังเสียงลมเสียงหยังไปเรื่อยๆพัดลมก็เปิดบ่ได้เนาะมันแต่อากาศมันก็ ฮ้อนแต่ที่แรกพอฝนตกลงมาแน่จักหน่อยมันก็อากาศมันก็เย็นขึ้นก็โอเคอยู่ก็บ่ได้เปิดพัดลมจนเช้าณเช้าตอนนี้พี่น้องรู้บ่ว่า ลมวอยวอย มันบดมันบดมันแบบไม่มีแสงอาทิตย์แสงแดดแสงหยังเลยมืดครึ้มอึมครึมลมวอยวอยหนาวบ่ไหนพี่น้อง ตื่นขึ้นมาบ่อยากลุกอยากหยังเลยบ่อยากไปทางใดมาทางใดได้เลยลุกขึ้นมากินกาแฟติล่ะพี่น้อง กินกาแฟกินขนมปังอัน ขนมปังอัน ทาเนยอบเนยซื้อมาแต่เซเว่น ซื้อมาแต่เซเว่นซื้อมาไว้ยามมื้อเช้าก็กินขนมพวก เยโลพวกอีหยังพวกนี้กินกับกาแฟเนาะ สภาพอากาศ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเฮ็ดให้คน ปรับอุณหภูมิบ่ได้ก็ เป็นไข้นี่แหละ คนเราถึงเป็นไข้เป็นหนาว บ่อยๆ ไผพาเฮ็ด เฮ็ดหยังน่ะ
เอาฉีดน้ำหอม
โอ้ยตาย แล้วเบิ่งเสือดูไปดำอยู่กับท้ายดากพอดีเลยน่ะ
เนี่ยบอกมันดังอยู่แล้ว
ยังบ่เอาให้เตอหยอด เวลาแปลงอ่ะ ไปพากันไปโรงเรียนอันนี้ก็ งับประตูเข้ามามันล้ม อันนี้ก็ไปโรงเรียนเมืองย่างพี่น้อง หลานสาวคนใหญ่สองคนนี่คือต้องพากันขี่มอไซค์ไปโรงเรียนเมืองย่าง อันนี้โรงเรียนกับบ้านได้เสียงเขากับเสียงเจียวเจียวอย่างนี้โรงเรียนกับบ้านอันนี้น้องฟางแล้วก็จะเป็นศูนย์เด็กเล็กของอบตกับน้องเป่านะคะทุกคนเขาโรงเรียนเบิดไปโรงเรียนเบิดทุกคน ยามเว้นเท้ากันปั้นธรรมดากะช่วงเสาร์ๆสิก็จะแยกย้ายกันไปลงหลอกโรงเรียนของไผของมัน มื้อนี้ยายบนกับมานั่ง กินกาแฟแล้วก็สินั่งทักกันนี่จักน้อยก็สิไปเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง มื้อนี้มีเมนูหยังมื้อนี้ถ้าสะดวกเดี๋ยวยายบนจะถ่ายคลิปนะคะเราจะมีเมนู ต้มปลาใส่ผักติ้วนะคะใส่เหยาะใส่ดอกผักติ้ว ก็มีหลายคนว่าย้ายช่วงนี้ก็ถ้าบ่อยากนำเสนอเรื่องฝอเรื่องหยัง ก็บ่เป็นหยังเฮาก็เปลี่ยนคอนเทนต์เฮาก็ กินไปแน่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีหยังไปแน่ ถ่ายอันนั้นอันนี้เปลี่ยนคอนเทนต์ไป บางเทื่อ เกี่ยวกับฝอหลายบางเรื่องเฮาก็บ่อยากเว้าไปหลายเนาะคันเว้า บางเทื่อก็มันก็ยังซี่ล่ะพี่น้องมันก็มี เขาเอิ้นว่าหยังนะอัน คนที่เขาอยากคนที่สอดเรื่องของเฮาจังซี่ล่ะพี่น้องเอาข้อยายบนคือเป็นจังซี่ สอดเรื่องของเฮาจังยายบน มาเว้าสู่ฟังนั่นล่ะมีฮอดขอโทรไปขอเงินพ่อใหญ่ มีฮอดโทรไป เว้าอันนั้นว่านี่ให้เราฟัง ส่งขอความอันนั้นนี่แคปรูปอันนั้นนี่มาให้ เฮาเบิ่งจังซี่เหมือนกับการยุยงเฮาก็เลยบ่อยากเว้าเรื่อง ส่วนตัวอีหยังสักเท่าใดเนาะถามว่ามันมีประเด็นบ่มีดราม่าบ่มีแทบทุกมื้อดอกพี่น้องมีแทบทุกมื้อ มีแทบทุกมื้อเลยเว้าเรื่องว่า อันเนี้ย แต่ยายบนบ่มาบอกไปก็เหมือนกับว่า คือหลายคนก็บ่ฮู้นำเฮาแล้วก็เอามาเว้าก็เหมือนกับว่าเฮา เอาปัญหาส่วนตัวมาเว้าให้ FC ฟัง มันบ่ได้เป็นปัญหาสำหรับยายบนกับพ่อใหญ่เด้แต่ว่าคนเขามาสร้างปัญหาให้เฮา เขามาสร้างปัญหาให้เฮาณที่นี้คือหยังการยุแยงยุยง ครูว่านักเรียนเปียงคือบ่ใส่เสื้อกันหนาวมามันหนาวว่าซั่น ให้ลูกสาวเฮ็ดปลาให้ ค่ะปลาไว้ให้เดี๋ยวยายบนจะเป็นคนจัดการไปปรุง ต้มปลาคอใหญ่ใส่ดอกผักติ้วสดน้ำร้อนๆไปกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องวีซ่า ก็ถามมาตลอดแหละ คนใดที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปตลอดเนาะคลิปได้เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่จังซี่เนาะเพิ่นก็ถามมาเรื่อย นี่บนก็ยังบ่ทันได้ไปยื่นดอกแล้วก็เพื่อนก็บอกมาว่า ตอนนี้ก็เปิดประเทศแล้วล่ะย้ายมาโลดว่าซั่น เอาบ่เรื่องว่าเปิดบ่เปิดช่วงนี้ยายบนก็บ่ทันไปก็คือเฮาก็รอยื่นเอกสารเนาะ ถ้าได้ก็สิแม่นช่วง ไปกับช่วงที่เฮาบุกตั๋วไว้คือเก่าพุ่นละ พ่อใหญ่เราแพนไว้จังซั่นแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้รอเบิ่งว่า ทางร้าน ส่งเฟอร์นิเจอร์นะคะว่า โทรนัดเขาบอกว่าสิมาส่งเตียงส่งหยังให้ ส่งเตียงส่งทีวีพอดีว่าทีวีของ คนฮู้จักเลยล่ะเพิ่นเสียเพิ่นให้เอาไปซ่อมบัดนี้เพิ่นก็เลยว่ามันซ่อมบ่ได้เพิ่นก็เลยให้เคลมให้เคลมกันเอาแบบว่าเพิ่มเงินเอาเครื่องใหม่มาจังซี่นะก็เลยว่าให้เพิ่นนัดเพิ่นเอามาให้มื้อนี้เลยนะคะร้าน ธนกรเฟอร์นิเจอร์ของเฮียโจกปะไทย แต่ก่อนนี่คือทุกอย่างยายบนตอนอยู่ภูเก็ตยายบนอยากได้หยังก็คือโทรให้เรามาส่งให้เลยแล้วก็โอนเงินเข้าบัญชีให้เรา จังเป็นตู้เย็นใหญ่นี่ตู้เย็นสองประตูนี่ก็ ยายบนก็ให้เราเอามาส่งให้ติดน้ำติดเครื่องทำน้ำอุ่นบ่ทีวีบ่ ที่นอนเตียงนอนของยายบนคือให้เราเอามาจัดการให้เบิดเลยโอนเงินให้เราอย่างเดียวแล้วก็ถ่ายรูปถ่ายหยังส่งให้เบิ่งตอนที่ยายบนอยู่ภูเก็ตเนาะ อันนี้มื้อนี้เพิ่นว่าสิมาถ้าเบิ่งสินั่นบ่ซื้อเตียงนอนนี่ลุงสาวเขาเลือกเอาเอง คือพ่อใหญ่เราบอกว่า ให้เขาเลือกเบิ่งว่าเขาอยากได้แบบใดราคาเท่าใดเราส่งมาให้ฉัน ส่งมาให้ฉันเบิ่งเดี๋ยวฉันสิโอนเงินไปให้ว่าซั่น วันนี้ลูกสาวก็เลยเลือกอยู่ที่เอาแค่เตียงนอนอย่างเดียวพี่น้องบ่ เป็นเตียงเหล็กนะคะเป็นเตียงเหล็กเตียง6 ฟุต เป็นเตียง6 ฟุตเป็นเตียงเหล็กแล้วที่นอนเขายังบ่เอาเพราะว่ายังลูกเขาอะอาเปาเอาไปฟังอะมันยังน้อยอยู่มันเหี่ยวใส่ที่นอนมันยังเหี่ยวรถที่นอนนะคะเพราะว่าบ่ได้ใส่แพมเพิร์สแล้ว ก็เลยต้องใส่ผ้าหุ้มนวมปูนอนเอาสะก่อนนะคะใส่ผ้าปูนอนเอาก่อนให้ลูกง่ายแล้วจึงค่อยซื้อเตียงไปซื้อที่นอนใส่จังของเย่บนนี่ ทั้งเตียงทั้งที่นอนนี่มันอยู่ที่ 15,000 นะคะอยู่ที่ 15,000 รับประกัน10 ปีนะคะของที่นอนน้ำ ที่นอนกับ มัน ก็แพงบวกกันนั่นแหละถึงเขาเอาแบบดีเนาะตอนนั้นเขาก็ถามว่าที่นอนจะเอาแบบใด รับน้ำหนักขนาดใด ขนาดของคนไทยหรือฝรั่งเขาก็บอกฝรั่งเนาะแล้วเอาตัวใหญ่น้ำเขาก็จัดมาตามขนาดตามใส่คนที่นอนนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มารายงานสภาพอากาศพี่น้องเป็นอย่างไรทางบ้าน FC ของยายบล เม่นเข้ามาในเด้ออากาศคือกันบ่ อากาศคือกันบ่พี่น้อง ไม่มีแดด มีตั้งแต่ลมว้อยๆแล้วก็ฟ้ามืดมัวขมุกขมัว หนาวมาก หนาวแบบสุดๆเลยหนาวก็ช่วงปีใหม่อีกพี่น้อง นอนกับ ถามว่านอนหลับดีบ่ หลับหลับตื่นตื่นเด้อเมื่อคืนนี่ ก็บ่รู้น้ำเป็นน้ำสภาพอากาศเนาะฝนตกฝนลงมันก็เลย แปลกๆเพราะมันเป็น ตกกลางคืนช่วง กลางคืนนี่มันเป็นฝนเช้าเท่ากับว่าฝนแรกเมื่อนั้นตกยามเว้น ตกยามเว้นมันบ่ตกแห้งพี่น้อง มันบ่ตกแห้งตกแป๊บเดียวแต่เมื่อคืนนี่ตกแห้งแบบน้ำไหล ไหลอันนั้นเลย บัดนี้ก็สิพูดแล้วทงไห้ทงหน้ากับ หญ้าค่าหญ้าเป็นหญ้าเป็นหยังก็สิเขียวกะจีให้งัวให้ควายได้กินน้ำกันถอกันแท้เนาะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการ ลงหน้าก็คือฤดูกาลไถนะคะไถ เคินไถแปรได้ไหม ฤดูกาล ไถแปร ไถให้ขี้ดินปีนขึ้นมาขาหญ้า บัดนี้ก็ช่วงเดือน ห้าหลังสงกรานต์ ก็จะเป็นฤดูกาลไถหว่าน สำหรับชาวนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะช่วงนี้ก็จะเป็น ฤดูกาลไถแปรก็คือไถขาหญ้าขาหยังผึก พลิกดินขึ้นมาซะก่อน แล้วช่วงหลังสงกรานต์ แหกหน้าควันนู่นนี่นั่นแล้ว บุญเบิกบ้านแล้วเพิ่นก็สิพาเฮา ลงหน้าบัดนี้ก็คือไถหว่าน เดี๋ยวผมก็สิไปหาพ่อใหญ่ก็ช่วงหลัง หว่านข้าวหว่านน้ำแล้วพี่น้อง หลังหว่านข้าวหว่านน้ำแล้วก็จังค่อยสิได้ไปเนาะหว่านข้าวไปก่อนปีที่แล้วคือบ่ได้ไปไสหว่านข้าวไว้ ยายบนก็ช่วงนั้นเฮ็ดของขายเนาะเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังขาย แล้วก็ ไปหว่านไว้แล้วก็บ่ได้ เฮาก็บ่ได้ไปเบิ่งไปหยังบัดนี้พอดีว่าฝนทิ้งช่วงปีที่แล้วฝนทิ้งช่วง หว่านข้าวไว้แล้วฝนบ่ตก ปรากฏว่าข้าวเกิดมาแล้วมันตายพี่น้องตายแบบตายเป็นเดินเป็นไฮไฮเป็นไร่ไร่เลยนะ เจ๊บนได้เศร้าขายของ ได้เศร้าขายกับเขาได้ไปสามเขาพี่น้อง ไปสามเขาบางคนก็ว่ายายเจ้าคือบ่ไถบ้านใหม่ไถบ้านใหม่ก็ได้แต่ว่าหนึ่งก็คือพันธุ์ข้าวเราก็ซื้อนะคะพันธุ์ข้าวเขาซื้อนี่โลละเกือบ30 บาทได้พี่น้องเอาไปหว่านลงดินเนี่ยโลละเกือบ30 บาท เจ๊บนซื้อพันธุ์เขาไปหว่านรอบแรกนะคะเกิดมาแล้วฝนทิ้งช่วงเขามันตาย พอรอบสองโอ้พอไอ้ ยายบลไปสามเขาเอิ้นสามเนาะแซมเขาสามเขายายบลไปขุดแล้วก็เอาไว้ข้าวเปลือกไปหว่านขุดขี้ดินกบ จนมันเกิดมา ยายบลก็ได้ไปถอนเอาข้าวที่เฮาหว่านไว้สีหนาๆมาแซมมาสามเป็นข้าวต้นอีกเฮ็ดอยู่ ตั้งแต่ รู้ว่าข้าวบ่เกิดจนว่าข้าวมันแตกกอพี่น้อง2 เดือนเต็มๆเพราะข้าวนี่มัน4 เดือนนะเฮาเฮ็ดระยะอายุของข้าวนี่มัน4 เดือน 4 เดือนกว่าเฮาจะได้เก็บเกี่ยว บัดนี้ ยายบลเฮ็ดอยู่2 เดือนเนาะพอข้าวแตกกอ ใส่ปุ๋ยใส่หยังไว้แล้วยายบลก็ได้ลงไปภูเก็ตไปหาพญเตอร์นั่นล่ะช่วงกันยาเนาะกลับมาตุลาพฤศจิกายายบลไปอยู่2 เดือนเอ้ยไปเดือนครึ่งเนาะ บัดนี้ก็พอพญเตอร์กลับยายบลก็บ่มายายบลก็เที่ยวพักผ่อนอยู่หั่น ก็2 เดือนพอดียายบลกลับมา ก็ได้มาเกี่ยวข้าวได้มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ปีใหม่เนาะคริสต์มาสยายบลก็จังค่อยได้นัดเจอกับพ่อใหญ่รู้นี่ ก็ณบัดนี้ก็คืออยู่นี่ นั่นแหละพี่น้องก็คือเฮาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดอกท้าความ มื้อนี้มารายงานสภาพอากาศถามข่าวถามข่าวเอาผู้ใดเป็นจังได เม่นมาเด้อพี่น้องเด้อเป็นบ่บ้านเจ้าเป็นคือบ้านยายบลบ่เบิ่งหน้าตาตื่นขึ้นมายังบ่ได้หยังเด้อยังบ่ได้หยังเด้อนี่กาแฟกาแฟแล้วก็นั่งคุย